ก็สวัสดีชาวเกมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมาสอนโหลดแอปเล่นนะ แอปเล่น GTA V บนมือถือนะครับ แอปนี้ดาวน์โหลดได้ที่ Play Store นะครับ คือดาวน์โหลดครั้งแรกอ่ะ เขาจะให้ 100 เหรียญนะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการดาวน์โหลดเลยนะครับ ให้เราเข้า Play Store เลยนะครับ เข้ามาเสร็จแล้วให้เราพิมพ์ช่องค้นหาครับว่า CHIKII นะครับ นี่ครับ กดค้นหาได้เลยครับ ก็จะแอปนี้เลยนะครับ ให้เราก็ติดตั้งได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้เลย เดี๋ยวเราก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับ วันนี้ครับไม่ได้มาสอนเล่นนะครับ แค่มาสอนดาวน์โหลดแอป แล้วก็วิธีล็อกอินแค่นั้นเองครับ รอครับ เน็ตกากขออภัยด้วยครับ ก็ขออภัยทุกคนก็ด้วยนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปนานมากเลยนะ เป็นเดือนได้ ก็ฝากทุกคนไปดูคลิปเก่าๆกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ รอให้มันเสร็จแล้วกดเปิดครับ กดเปิดเลยครับ โอเค นี่คือหน้าตาของแอปนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ กดอนุญาตครับ ให้เราล็อกอินด้วย Facebook ก็ได้นะครับ แล้วแต่ใครจะล็อกอินนะครับ ส่วนพี่จะล็อกอินด้วย Facebook ครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้คือพี่เล่นแล้วนะครับ อันนี้พี่มีอยู่ 500 กว่าเหรียญเลยนะครับ เข้ามาครั้งแรกก็จะได้ 100 เหรียญนะครับ ก็ใครอยากลองเล่นลองมาโหลดเล่นได้เลยนะครับ เนี่ย เราสามารถทำภารกิจทำนู่นทำนี่ได้เลยนะครับ ก็ใครอยากเล่นก็ดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม